สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะสำหรับวันนี้นะคะเป็นคลิปการพยากรณ์นะคะ ไม่ใช่ความรัก ไม่ใช่ความสัมพันธ์ แต่เป็นการพยากรณ์ในรูปแบบ แปลกๆ ใหม่ๆ ที่แม่หมอคิดคอนเทนต์แล้วก็จะทำขึ้นมานะคะ กับประเด็น topic ที่ว่า 2 ราศีไหนจะเทกระเป๋าส่งท้ายปี ในบรรดา 12 นักษัตริย์ในบรรดา 12 ราศีเรามาดูกันเลยนะคะว่า 2 ราศีไหน เอ่ย ที่ช่วงนี้ช็อปหนักมาก เงินหมดกระเป๋า หายเกลี้ยงเลยของรอส่งเข้าบ้านเพียบ ไม่มีที่จะให้เก็บแล้วทีเดียวเชียวนะคะ นั่นได้แก่ชาวราศี ราศีอะไรเอ่ย 1. ราศีตุลค่ะ ชาวราศีตุลเป็นชาวราศี The Justice เป็นไพ่ที่บ่งบอกอ่ะไปย้อนเข้าไพ่เฉยเลย เป็นในเรื่องของความรู้สึกที่บ่งบอกเกี่ยวกับ story หรือพลังงานของความรู้สึกที่เกี่ยวกับความ balance ความอยากได้นะคะหนึ่งราศีที่ มีเกณฑ์เงินหมดกระเป๋าเพราะช้อปปิ้งหนักไปหน่อย ได้แก่ชาวราศีตุลค่ะ ส่วนราศีที่ 2 ราศีที่เงินหมดกระเป๋าเพราะช้อปปิ้งออนไลน์ จนบ้านไม่มีเจ้าของที่เก็บแล้ว นั่นคือชาวราศีเมถุนค่ะ นะคะ คนคู่นั่นเองชาวราศีเมถุนนะคะ วันนี้แม่หมอไปแล้ว แวะมาทำคอนเทนต์ในรูปแบบแปลกๆ ใหม่ๆดูบ้าง